พระศรีศากยมุนีพระประธานในพระวิหารหลวง วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร เป็นพระพุทธรูปสำริดศิลปะสุโขทัยที่สมบูรณ์และมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีวงพระพักตร์งดงามยิ่ง ขนาดหน้าตักกว้าง หกจุดสองห้า เมตร สูงประมาณ แปด เมตร ใต้ฐานที่ผ้าทิพย์ด้านหน้าพระพุทธบัลลังก์บรรจุพระบรมราชสรีรางคารของรัชกาลที่แปด ตามประวัติระบุว่ารัชกาลที่หนึ่งทรงอัญเชิญพระศรีศากยมุนีมาจากวัดมหาธาตุสุโขทัยเพื่อมาประดิษฐานที่พระวิหารหลวงวัดสุทัศน์โดยล่องแพมาตามแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นที่ท่าน้ำวังหลวง แต่องค์พระใหญ่กว่าประตูเมืองจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รื้อประตูออกและจัดงานฉลองสมโภชเจ็ดวัน จากนั้นจึงอัญเชิญพระพุทธรูปใส่เลื่อนเคลื่อนมายังพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์ที่เริ่มวางฐานรากก่อพื้นและฐานชุกชีให้สูงกว่าพระวิหารอื่นในพระนคร กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย